เฮ้ย เฮ้ย มีตังค์5 บาทไหม
5 บาทเหรอ
เออ
เฮ้ยจานมาจานมา
ไหน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว โอ้โห น้อง
ครับ
เดี๋ยวพี่ยืม5 บาทนะ เฮ้ย ไปไหน
กลับบ้านพี่
5 บาทกู
ไม่มีผมไม่มีแล้ว
เฮ้ย เดี๋ยว
ครับ
นั่งนี่ นั่งนี่นั่งนี่นั่งนี่
ตรงนี้เหรอ
มีใจพี่ยืมไหม5 บาท
5 บาท
ใช่
เอาไปไหมอะ
พี่จะไปซื้อบุหรี่
เขาเพื่อนพี่ไม่ขออะ
มันไม่มี มันก็ไม่มีเหมือนกัน
ครับ เนี่ย
ไม่ มันเก่าแล้ว
ไม่เอา เอางี้พี่ คือตอนเนี้ยบ้านผมอะจนแล้วก็เรื่องโควิดด้วยพ่อแม่ผมก็ติดกันหมดเลย
อ่ะโอ้
อือฮึ
แล้วมีทางไหนพี่ช่วยเองได้บ้างวะ
ไม่คือตอนนี้ผมไม่มีตังค์สักบาทเลยแล้วก็ยังไม่ได้กินข้าวเลยพี่
อ่ะ เอาละ
พี่มีพอให้ผมยืมสัก20 บาทไหม
เฮ้ยมีดิ เอาเนี่ย
เฮ้ย
เองเอาไปกินข้าว
นี่เหรอ
ใช่ เอาไปกินข้าว
อ๋อขอบคุณนะพี่
เออไม่เป็นไร
ครับขอบคุณมากนะ
เออโอเค ไอสัตว์ตังกู
เฮ้ย
นะ
มีตังค์ให้ยืมเปล่า5 บาท
มึงขอกูแล้วใช่ไหมเนี่ย มึงขอกูทุกวันใช่ไหมเนี่ยมึงขอกูทุกวันเลยใช่ไหม มึงขอกูทุกวันเลยใช่ไหม อืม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  ขอกูทุกวันเลยใช่ไหม
เห็นกูเปล่า
เฮ้ยเนี่ย
เฮ้ย
ครับ
มีตังค์ให้ยืมเปล่า5 บาท
มึงถ่ายตังค์น้องกูทำไม
ขอโทษครับพี่ผมขอโทษครับขอโทษ
ทีหลังอย่าถ่ายตังค์น้องกูอีกจำไว้